สวัสดีครับพี่พศผมมี skill ที่โคตรอึดเลือด สามหนึ่งศูนย์ ลูกูเอต้าซานิเซนอันโตนิโอบวกสัตว์เลี้ยงล็อกคูณ ถ้าใส่ก่อเพิ่ม เอช พี จะเพิ่มเป็น สามสี่ศูนย์ เฮ้ย จริงเหรอครับ มันมี combo ที่เลือดเยอะขนาดนั้นด้วยเหรอฮะ น้องก็ขอมาเป็นเดือนแล้วนะครับ เพิ่งจะเห็นข้อความ อ่ะได้เลยครับ ในเมื่อขอมาก็จัดให้นะฮะ ปกติก็ไม่เคยขัดจัดให้ตลอดอยู่แล้วนะจ๊ะ สำหรับ combo นี้นะครับ เราต้องใช้ตัวลูกูเอต้าเนี่ยเป็นหลักนะฮะ แม่วันนี้แต่งตัวเหมือนกับพี่อีทวงไฟ ลูกูเอต้าเนี่ยจะเป็น skill แบบติดตัวนะครับคำอธิบายแบบละเอียดบอกเอาไว้ว่า เมื่อสังหารจะได้รับ เอช พี สูงสุดเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้า สูงสุดที่ ห้าสิบ อ่ะก็คือยิงได้ สอง คนเลือดเพิ่มอีก ห้าสิบ นั่นเองนะครับ ปกติเลือด สองร้อย ใช่ไหมยิง สอง คนเลือดก็เป็น สองร้อยห้าสิบ และ skill ที่ สอง เราก็จะมา combo กับ skill เซนครับเป็น skill แบบกดใช้งาน เมื่อกดใช้ปุ๊บเนี่ย จะได้ เอช พี ชั่วคราว หกสิบ หน่วย เป็นเวลา สิบสอง วิ แล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์การ heal เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ cooldown เจ็ดสิบห้า วินะฮะ อ่ะ เมื่อกี้เลือด สองร้อยห้าสิบ ใช่ไหมพอกด skill เซนได้เลือดอีก หกสิบ ก็จะเป็นเลือด สามร้อยสิบ แล้วนะครับ แต่เลือดเยอะอย่างเดียวเนี่ยก็ไม่น่าพอนะครับ เราต้องมีโล่ที่เพิ่มความถึกด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้น skill ที่ สาม เราจะใส่เป็นซานิครับ เมื่อกดใช้ skill จะได้รับค่าโล่ สี่สิบ หน่วย ให้กับตัวเองและเพื่อนร่วมทีม cooldown สิบ วินาทีนะครับ อ่ะ ซานิเพิ่มโล่ให้เรา สี่สิบ หน่วย แต่มันยังไม่พอครับ เราต้องใส่อันโตนิโอเข้าไปอีกตัวหนึ่ง เพิ่มโล่ สามสิบ หน่วยเมื่อเริ่มเกม และฟื้นฟูได้หลังจบการต่อสู้ เท่ากับตอนนี้เราก็จะได้โล่เพิ่มขึ้นมาอีก เจ็ดสิบ หน่วยนะครับ ส่วนคู่หูเนี่ยใช้เป็นล็อกคูณนะฮะ เอาไปลด cooldown กดใช้ของ skill เซนลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สรุปตอนนี้นะครับ หลังจากจัด skill เสร็จผมก็จะมีเลือดอยู่ที่ สามร้อยสิบ หน่วย และโล่อีก เจ็ดสิบ หน่วย แต่เดี๋ยวตอนลงไปเล่นจริง มันจะมีเกราะที่สามารถเพิ่ม เอช พี สูงสุดให้เราได้อีก สามสิบ หน่วยนะครับ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วผมจะมี เอช พี จาก combo นี้อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ หน่วย และโล่ เจ็ดสิบ หน่วยนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าน่าจะถึกควายทุยของแท้ อ่ะ เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับ คอมโบสายถึกจากทางบ้าน วันนี้ไปใช้งานจริงมันจะรับกระสุนได้เยอะขนาดไหน พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ ถ้าเธอไม่อยากอยู่กับฉันจริงๆ เราก็ต้องลงประตูเจ็ดปี ไปครับ เริ่มเกมมา เราก็เข้ามาเอาปืนก่อนเลย นี่ ช่วงนี้กำลังฮิต ปืนเจ็ดปี ยิงทีขี้กระจาย เปิดหมดอะ พี่โลนซ่าปลากระพงนะวันนี้ เออ เล่นทีเผลอเหรอไอ้น้อง ใครเขาหลอยหลังเมื่อกี้ วูบเลย นี่เนี่ย เอาคืน ตัวนี้เปล่า แถมให้อีกตัวส่งท้าย แต้มครบแล้วเราไปเอาปืนเลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องยิงจนครบเวลานะฮะ ช่วงนี้ก็จะติดเล่นซองควงเจ็ดปีนิดนึง เพราะว่ามันเกรียนจริงไรจริงนะครับ หนึ่งเม็ดขึ้นสมอง สองเม็ดขึ้นสวรรค์ ไปกับสู่มิติเดิม วันนี้พี่อีทวงไฟก็จะพาเด็กๆไปทัวร์คอมโบสายถึกนะครับ เป็นคอมโบที่ถึกควายทุยของแท้ เลือดสามร้อยสี่สิบ ใครจะยิงเราลงอ่ะ มานี่ดิ พี่แหยม ไปไหนเล่า ทำอะไรในส้วม ไอ้ เล่นระเบิดเหรอ ใจเย็นน้อง มาทีละคน พี่อีทไม่ไหว พี่อีทร้อนหัวนะแดดส่อง ลงมากระเดือดเลย ไม่รู้มาอยู่ใจกลางตี้ไหน เปิดก่อนเลยเปรียบเอ้ย เบาได้เบา เอาใช่ไหม เล่นปืนไฟใช่ไหมกลางโล่ใส่เลยมาดิ อ๋อ ไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะหือืมวิ่งทำไม เมื่อกี้ยังยิงอยู่เลยหื พอมาแล้ววิ่งหนีเหรอ
Double kill.
ผมบอกเลยนะ เลือดสามร้อยสี่สิบเนี่ย คงจะมีแต่ลิฟต์แหละ ที่เอาผมลง แต่เลือดมันก็ไม่ได้สามร้อยขึ้นตลอดนะครับ คือถ้าเป็นการวิ่งเล่นปกติที่เราไม่ได้กด skill เซนเนี่ย มันก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะฮะ กด skill เซนมันอยู่ได้แค่ช่วงเวลาหนึ่งประมาณสิบกว่าวิเฮ้ย นี่จังหวะนี้กด skill เลย กด skill แล้ววิ่งบวกเลย มาดิพี่แหยม
Triple kill. Quadra kill.
แต่งตัวเป็นหมอลำที่ไหน ยิงอะไร ยิงอะไรพี่ฮักตัวเขียว ตัวก็เขียว ยิงไม่เสียวได้ไง เนี่ยครับ จังหวะตอนที่เราจะเข้าคุกวงในอ่ะ เราก็กด skill เซนไปเลยนะ อ่า มันก็จะ boost เลือดสูงสุดให้เรานิดนึงนะครับ ช่วงสั้นๆ และเสียงใคร อุเบะ พ่อหนุ่มทัตสึยะทำไมใส่โซเนียมา คอมโบไหนของนายเนี่ย หรืออาจจะเป็นน้อนๆที่เพิ่งเริ่มเล่นหรือเปล่า อาจจะมี skill ตัวละครเนี่ยยังไม่ครบนะครับ ก็เลยยังไม่สามารถจัดคอมโบแบบตามใจได้ หรือเปล่า หรือว่ายุคนี้มี skill ตัวละครกันครบแล้ว เออ ใครที่เพิ่งเริ่มเล่นแบบยังไม่ถึงปีอ่ะ ยังเล่นไม่นาน มี skill ตัวละครกันกี่ตัวครับ ช่วยเม้นบอกผมด้วยทีละกันนะ อยากรู้เหมือนกันว่าแบบผู้เล่นใหม่เนี่ยเขาจัดคอมโบกันแบบไหนนะฮะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูของแต่งเสื้อเกราะกันนะครับ ที่ผมบอกว่ามันจะช่วยเพิ่ม เอช พี ให้เรา สามสิบ หน่วย ได้หรือยังไหนขอดูหน่อย อ้อ ได้มาแล้วนี่ ได้มาจากใครก็ไม่รู้นี่ไง เกราะเสริม เอช พี เมื่อสวมใส่ที่เกราะจะเพิ่ม เอช พี จำนวนหนึ่ง อ่ะ มันจะเป็นของแต่งที่เอาไว้ใส่ในเกราะนะครับ ไม่รู้เมื่อกี้วิ่งไปกบ ไปกบทุย วิ่งไปเก็บศพไหนมาก็ไม่รู้นะฮะ เลือดเพิ่มเฉยเลย เท่ากับว่าตอนนี้ของผมก็พร้อมแล้วนะครับ เนี่ยดูที่เลือดนะฮะ ตอนยังไม่กด skill มีเลือด สองร้อยแปดสิบ มีโล่ สามสิบ ครับ แต่ถ้ากด skill เซนเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย เลือดผมจะเพิ่มเป็น สามร้อยสี่สิบ โล่จะเพิ่มเป็น เจ็ดสิบ ครับ แม่คอมโบนี้ต้องตั้งชื่อว่า คอมโบรถถังถึกทุยนะเนี่ย จะถึกไปไหนครับ ไปออกลุยดีกว่า เลือดเยอะขนาดนี้มันต้องหาบวก อ่า และใครเข้ามายิงกันข้างหน้าพอดี แบบนี้ก็โดดลงมาแล้วก็กด skill ดิครับ กดแล้วก็บวกดิครับ รออะไรอะครับ อ้าว ตายหมดเลย เฮ้ย ยังไม่หมดนี่ว่า หัวแตกครับน้อน มนุษย์ลิง พี่มาสวมรอยแทน เปิดก่อนได้ปูด
Killing spree. Killing spree.
ก็มาดิฮุกฮุก ยิงล่วงหมดอะ เนี่ยครับ เลือดเยอะเป็นเหตุสังเกตได้ บวกความห้าวในตัวคุณขึ้นอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ คือมันมีความรู้สึกได้เปรียบนะครับ เวลาเรากดเลือดเนี่ย มันตายยากมากนะ อารมณ์เหมือนกับรถถังขับไล่เหยียบคนเลยแหละ แต่ก็อย่าประมาทเกินนะครับ ถ้าโดนลุมแบบเน้นๆหลายๆดอก ก็ล่วงได้เหมือนกันนะฮะ
Killing spree.
ฉลามที่ตึงๆ อืม ตึงจริง ล้มดังตึงเนี่ยแหละ ฉลามมันชอบงับคุณ ส่วนผมก็ชอบยิงคุณงับ เฮ้ย มาไงหนุ่ม มานี่ดิ นี่เดี๋ยวพี่ให้ลอง skill เปิด skill ยิงมา ยิงมาเด เฮ้ย ไม่คนเหรอ มนุษย์ลิง
Killing spree.
นายตายไปแล้วไม่ใช่เหรอทำไมนายฟื้นขึ้นมาได้ ตัวเติมปะเนี่ยหืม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 
Killing spree.
กะเพราหลาม มากับไอฉลามตัวตึงเมื่อกี้เปล่า จับทำกะเพราทั้งคู่เลยนี่ คือคอมโบนี้นะครับ ส่วนตัวผมใช้แล้วก็รู้สึกชอบนะ มันถึกดี มันทำให้เราตายยากนะครับ โดยเฉพาะเวลา หนึ่งหนึ่งตัวตัวเนี่ยศัตรูเอาเราลงยากมากแน่นอน คือกด skill แล้วก็พุ่งเข้าไปตรงๆ ซึ่งซึ่งหน้าได้เลยนะครับ ยังไงก็ยิงชนะ ถ้าเราไม่ยิงว่าวจนเกินไปนะ ไม่ใช่แบบให้ศัตรูยิงมาสี่ห้านัดแล้วเรายิงไม่โดนสักนัดแบบนั้นก็ตายอยู่ดีนะครับ และใครเขาอยู่ในโดรนสองคนครับน่ะ ในพีคคนหนึ่งเก็บ airdrop คนหนึ่งสวยดีน้อง รอแป๊บหนึ่งพี่กำลังไปหา ไม่รู้เขาจะอยู่รอหรือเปล่านะ เป็นผมผมก็ไม่รอนะเนี่ย เห็นคนวิ่งก็มาหาแบบเนี้ย อันนี้หมดแล้วนะครับ แต่รู้สึกว่าไอ้ตัวซ้ายทำไมกระดึบเข้ามาหาผม เอาไปนู่นแล้วเหรอ เครื่องร่อนหรือเปล่า เดินทางไวเท่ จุดมันเปลี่ยนตำแหน่งแฮะ เอาตัวนี้ก่อนละกัน มานี่พ่อหนุ่ม วิ่งไปไหนเฮ้ย
Killing spree.
บัวซอน บัวซอน ยิงกับใครทำไมไอวอลกระจัดกระจาย ถ้าเป็นแบบนี้ผมว่าน่าจะมีคนชุบ ซ้ายก็มี ซ้ายมีคนชุบแท่น งั้นเดี๋ยวเราดักคนชุบตู้ แปะระเบิด ดักไว เฮ้ย เสียง มาไอ้น้อง พี่กด skill รอแล้ว มา เจอระยะจูบหน่อย มาเดะ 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 เออ เล่นปืน เล่นปืนหนอ อุตส่าห์เล่นกระทะ
Killing spree.
เลือดเยอะละห้าว เอากระทะไล่ฟาด เดี๋ยวจะล่วงเอง คือซองควงสองนัดเนี่ย ยิงคนเลือดสามร้อยสี่สิบไม่ตายอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดโดนประมาณสี่นัดก็ไม่แน่ อาจจะมีหงายได้ ติดเล่นได้นิดนึง ไประเบิดดักไว้ แถวนี้ผมว่าคนเยอะแน่ ตรงนี้เมื่อกี้เราเคลียร์ไปแล้วนี่หว่า ใครโผล่มาอีก ขอเล่นด้วยครับ โดน มีคนเหยียบระเบิด เอาไปอีกลูก <laughs> นกกระเล็ก เฮ้ย โอ้โห ปืนอะไรเนี่ย ยิงอย่างเจ็บ แต่เลือดพี่เยอะน้อง กูจะแช่วงนานๆแบบนี้ไม่ดี เสียงมา มาไอ้น้อง เดี๋ยวเจอโหมดโล้นโหด กระโดดเปิด skill มาเด ดูด้วย ยังไม่ถึงครึ่งหลอดอะ โล้นโหดกระโดดเก็บหมด และใครเขามาล่อนลงต่อหน้าต่อตา หืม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 ล่อนอย่างนี้มันท้าทายอำนาจลูกปืนนะ และผมก็ไปเปิดคน ที่อยู่ในวงด้วยไง เราจะเข้าลำบากเอง ผมว่า ร่อนตามเขาอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า เขาล่อนไปเราก็ล่อนตาม มาละจ้า นี่โล้นโหดกระโดดบิน เฮ้ย ข้างล่าง ตัวหนึ่ง รั้วตัวหนึ่ง เอาตัวนี้ก่อน sniper เหรอ เจอลูกซองเปอร์หน่อยวิ มาดิ ได้หมดอะ แต่ทีละคนนะ ทางนี้ เล่นอะไรฮะ โอ้ยเฮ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 ้ย Ghost Rider คนติดไฟ หัวใจติดดิน ตัวติดไฟเฉยหืมเมื่อกี้เอาไฟมาเผาใช่ไหมหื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 มมานี่ดิมามอบเลย มามอบเลยหนุ่ม มานี่ วิ่งไปไหนไม่ต้องหนี Ghost Rider เวอร์ชั่นดินน้ำมัน กดไลค์ให้ด้วยดีมาก ข้างล่างอีกแก๊งหนึ่ง แม่มากันแบบ non-stop อ๋อ ตรงนั้นมีตู้ม่วงไง คนเลยมาสุ่มกันตรงนี้ ต่างคนก็จะชุบตี้ สแกนซ้ายก่อน ไม่แน่ใจว่ามีไหม ตอนนี้เห็นแต่อยู่ขวา อืม ไม่ถึง ไกลเกิน อืม ไปหนึ่ง โอ้กี่คนน่ะ สามเลยเหรอ คนหรือบอททำไมไปยืนกระจุกอย่างนั้น มาน้อง ลอง skill กับพี่หน่อย เฮ้ย
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
เปิดโหมด เพิ่มเลือด ไปหนึ่ง ไปสอง
Easy.
Killing spree.
เดี๋ยวน้อง พันยาแป๊บ ไปสาม
Killing spree.
ซ้ำเลยอย่ารีรอ เลือดเยอะแต่ยืนแช่นานๆก็ไม่ไหวนะครับ มาคนท้าย ดีดไปไหนแล้ว ดีดอย่างนี้ ยิงฟรีดิครับ โอ้เอาสุดแต่พี่โล้นวันนี้ แม่เป็นคอมโบที่ใช้งานได้จริงนะครับ ทั้งถึกทั้งทน โดนสิบล้อชนยังไม่ตาย ก็จบไปแล้วนะครับ คอมโบสายถึกทุยเลือดเยอะจากทางบ้านนะฮะ คอมโบนี้ทำให้เรามีเลือดถึง สามร้อยสี่สิบ แล้วก็โล่อีก เจ็ดสิบ นะครับ เรียกได้ว่าไปเจอใครเนี่ยก็ไม่น่าจะเอาเราลงนะฮะ คงจะมีแต่ลิฟต์แหละที่เอาคอมโบนี้ลงนะครับ